สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชม นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องซื้อขายเหรียญ ชาแนล คลิปวิดีโอนี้ช่องซื้อขายเหรียญ ชาแนล ก็ได้แลกเหรียญมาคัดเมื่อวาน แล้วก็นำมารีวิวเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าได้เหรียญแบบไหนบ้าง แลกมาจำนวน หมื่นสองพัน นะครับ แยกเป็นเหรียญบาท สี่พัน แยกเป็นเหรียญห้า สี่พัน เป็นเหรียญสิบ สี่พัน นะครับ ผลปรากฏว่าการคัดเหรียญสิบไม่เจอแบบแปลกและแบบพศหายาก เหรียญห้าบาทก็ไม่เจอ ก็มาเจอแบบที่จะมาขอความเห็นจากท่านผู้ชม หนึ่งเหรียญก็คือชนิดห้าบาท แบบนี้ทางช่องของเราก็ห้าสิบห้าสิบ ใกล้เคียงหรือไม่ใกล้เคียงอย่างไร เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ก็มาขอความเห็นจาก เอฟ ซี ท่านผู้ชม คนชอบเหรียญ ในส่วนของเหรียญบาท ก็พบเจอสามเหรียญนะครับ เหรียญอะไรบ้าง เป็นแบบไหน มีราคาซื้อขายหรือไม่ มีความนิยมหรือไม่ มีกระแสในวงการไหม คลิปวิดีโอนี้เราก็จะมานำเสนอ แต่ก่อนที่เราจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูเหรียญสี่เหรียญในคลิปวิดีโอนี้ เราก็มีอีกตัวอย่างหนึ่ง ข้อมูลหนึ่ง ที่จะมาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้รู้ ก็คือเหรียญกาญจนาสองเหรียญ เมื่อวานนี้เราได้ทำคลิปวิดีโอลงไป บอกท่านผู้ชมว่าคลิปวิดีโอเมื่อวานนี้เหรียญกาญจนาสองเหรียญจะขายหลังวันที่ยี่สิบ วันนี้ก็วันที่สิบห้าก็เหลืออีกห้าวัน แต่มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ ทักมาบอกให้ผมถามคนอบอกให้ผมถามท่านที่เขาจองไว้หลังวันที่ยี่สิบนั้น ให้ผมถามว่าเขาจะเอาจริงหรือเอาไม่จริง เขาจะ ขอซื้อ นะครับนี่คือคำถามของ เอฟ ซี ท่านนี้ ก็ผมยังไม่ได้ตอบตกลงนะครับผมก็บอกว่า ยังไงก็หลังวันที่ยี่สิบ นะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านนี้เขาไม่ ติดต่อมา ผมก็จะให้คำตอบ นะครับ ก็ก็ฝากให้ เอฟ ซี ท่านที่ ทักมานะครับได้เข้าใจนะครับคือทางช่องของเราถึงไม่เป็นช่องที่โด่งดัง ไม่เป็นช่องใหญ่ แต่ ก็ รักษา นะครับ รักษาชื่อเสียงพอสมควรนะครับ ชื่อเสียงสำคัญนะครับกว่าจะทำได้กว่าจะมีคนดูคนกว่าจะมีคนนิยมเนี่ยกว่าจะมี ท่านผู้ชมสนับสนุนนี่มันก็ยากพอสมควร นะครับดังนั้นเราควรรักษาไว้ นะครับ ท่านผู้ชมเช่นกันนะครับก็ควรจะ รักษา ซึ่ง ให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะครับ ก็คงไม่เป็นอื่นไปนะครับถ้าเรา รอสักนิดหนึ่ง วันนั้นก็จะเป็นของเรา นะครับก็คือเหรียญนี้นะครับ เหรียญ กาญจนาพระเศียรเกือบขวางเนี่ยนะครับพระเศียรเอียงเกือบขวาง สองเหรียญนี้นี่นะครับ ที่ ทำคลิปวิดีโอไปเมื่อวานว่าหลังวันที่ยี่สิบ จะขายนี่นะครับ ก็ มี เอฟ ซี ทักมาว่าให้ผมติดต่อ ถาม อ่า เอฟ ซี ท่านที่ จองไว้นี่หลังวันที่ยี่สิบนี่นะครับ ก็คงไม่ผมก็คงไม่ไม่ถามนะครับผมก็คงไม่ถามผมจะรอวันที่ยี่สิบเช่นกันถ้าวันที่ยี่สิบ ไม่มีข่าวคราวจาก เอฟ ซี ท่านนี้ นะครับผมก็จะมาดำเนินการ ตามหน้าที่ของทางช่อง เท่านั้นเองนะครับถ้าท่านใดสนใจ ก็อดใจรอนะครับอดใจรอเดี๋ยว โอกาสก็จะเป็น ของคุณนะครับถ้าท่านรอ คือทางช่องของเราก็เป็นช่องที่ขาย นะครับเป็นช่องที่ขายเหรียญ ก็คงไม่มีอะไรที่จะ ต้องเป็นเหตุให้ทางช่องของเราต้องยกเลิกนะครับ ครับก็มาดูเหรียญสี่เหรียญนี่นะครับ อันดับแรกนะครับก็จะให้ดูเหรียญรุ่นเก่าก่อนนะครับชนิดหนึ่งบาท ที่เรา แลกเหรียญมาคัดเมื่อวานนี้สี่ สี่พัน นะครับเจอแบบไหนบ้าง นะครับในจำนวนเหรียญหนึ่งบาทก็ มาดูกันนะครับ ก็อาจจะไม่ชัดนะครับ ก็พอดูได้อยู่ ก็เจอแบบ แตกลายงานะครับ แบบแตกลายงาหนึ่งเหรียญ นะครับ เหรียญแตกลายงาเหรียญนี้สำคัญ สำคัญแบบไหน ก็สำคัญว่ามันเกิดขึ้นในปีพศที่ผลิตน้อย นะครับ ก็คือปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นปีพศที่ผลิตน้อย เป็น อยู่ในอันดับที่ที่สอง นะครับ ก็ยังไม่มีกระแสโด่งดัง ราคาก็ยังไม่เป็นที่สนใจของนักสะสมแต่ก็มี คนชอบ นะครับแต่ก็มีคนชอบเป็นส่วนตัวนะครับ ทางช่องของเราก็ ชอบแล้วก็เก็บ นะครับ ก็มาเหรียญที่สองนะครับเป็นเหรียญรุ่นใหม่พระเศียรใหญ่ นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบหก ถ้าเป็นปีพศนี้แน่นอนที่สุดท่านผู้ชมก็คงจะเข้าใจ ว่าเป็นเหรียญแบบไหน นะครับ เป็นเหรียญพระเศียรเอียงนะครับ เอียงประมาณนี้นะครับก็คงจะ ราคาก็คงจะอยู่ที่หลักสิบนะครับ ต่ำกว่าห้าสิบบาทก็คือ น่าจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบสามสิบบาท นะครับประมาณนี้ นะครับ ก็ แจ้งให้ท่านผู้ชม ได้ดูได้รู้ ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องของเรานะครับ เกี่ยวกับการคัดเหรียญ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้มาซื้อไม่ได้มาขายนะครับ นำเหรียญที่คัดแล้ว พบเจอมา รีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดู นะครับก็มาดูเหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สองนี่จะเป็นเหรียญของรัชกาลที่สิบชนิดหนึ่งบาท เหรียญนี้มีราคาแต่ยังไม่เป็นกระแส นะครับ ยังไม่เป็นกระแสก็เนื่องจากว่า นักสะสมในวงการเนี่ยในวงการนักสะสมเนี่ยนะครับ ยังไม่นิยมนะครับก็เป็นบาง ก็มีอยู่ช่อง ช่องหนึ่งช่องสองช่องหรือว่าในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับเขาเล่นกันนะครับก็ ไม่ใช่พระเศียรเอียงไม่ใช่พระเศียรขวางไม่ใช่พระเศียรตรงนะครับ เป็นเหรียญผลิตผิดพลาดเป็นเหรียญเกิดขึ้นจากการผลิตนะครับก็ไปดูกันนะครับ เป็นเหรียญธรรมดานะครับไม่ใช่พระเศียรกลับไม่ใช่พระเศียรไม่ใช่พระเศียรตรงไม่ใช่พระเศียรขวาง เป็นธรรมดา แต่มาดูนะครับที่ไม่ธรรมดาก็คือ เป็นเหรียญที่หนา นะครับเป็นเหรียญที่หนาเกิน หนาเกินกว่าแบบธรรมดาปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ เหรียญหนาแบบนี้นะครับทางช่องเราเคยพบเจอ เคยได้เมื่อก่อนประมาณ สามสี่ เหรียญ นะครับก็ได้ขายไปให้กับช่องช่องหนึ่ง นะครับ นี่ก็มาพบเจออีก เมื่อวานคัดเหรียญ เหรียญบาทจำนวน สี่พัน คงไม่ได้ขายนะครับคงไม่ได้ขายนะครับ เหรียญนี้ก็ราคาอยู่ที่หลักร้อยตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทจนถึงห้าร้อยบาทนะครับสภาพสวยๆนะครับ คงยังไม่ได้ขายนะครับเหรียญนี้เก็บไว้ก่อน นะครับ ก็มาดูห้าบาท นะครับห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสาม นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เหรียญบาทนี้เราสงสัย ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบหนึ่ง คือ สงสัยว่าเป็นเหรียญที่ผลิตผิดพลาด สอง สงสัยว่าเป็นเหรียญที่ เกิดจากความร้อนหรือเปล่า นะครับ ความสงสัยห้าสิบ ห้าสิบก็เลยนำมาทำคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้แสดงความเห็น คอมเมนต์เข้ามานะครับถ้ามีความเห็นอย่างไรนะครับก็ไปดูกัน เนี่ยนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ หลายๆช่อง เขาก็ว่าเป็นเหรียญโดนความร้อน นะครับ เป็นเหรียญที่โดนความร้อน นะครับ แต่ ฟังนะครับ ถ้าเหรียญโดนความร้อนนะครับ มันก็จะต่าง มันก็จะต่าง มันก็จะมี ความผิดปกติ หลายอย่าง แต่เหรียญนี้ ผิดปกติอย่างเดียวก็คือ ไม่ใช่เหรียญที่โดนความร้อนแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับจากการดูของ ของเรานะครับจากประสบการณ์ที่เรา เ, เคยได้สัมผัสเหรียญมา เหรียญที่โดนความร้อนเป็นจำนวนมาก ที่เราพบเจอนะครับ เหรียญนี้ เราสงสัยว่า ห้าสิบ ที่สองนะครับเราสงสัยว่า เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ ผลิตผิดพลาด นะครับเป็นเหรียญที่ผลิตผิดพลาด ตอนปั๊มนะครับ ตอนปั๊มเนี่ย แม่พิมพ์หรือว่าแม่ตราเนี่ยนะครับ ก็ ในส่วนของ ในส่วนของอ่าเหรียญนี่นะครับ ในส่วนของเหรียญตัวเปล่านะครับ อาจจะ มี โลหะ นะครับ อาจจะมีโลหะที่ ซ่อนอยู่ที่ค้างอยู่นะครับ อาจจะมีโลหะที่ค้างอยู่บนบนพื้นเหรียญ ด้านหน้านะครับ <coughs> แล้วก็ พิมพ์ไป ก็เลยเกิด การนูนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งมีโลหะรองอยู่ข้างใน นี่คือคือความสงสัยนะครับ ท่านผู้ชมสงสัยเหมือนทางช่องของเราหรือเปล่านะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ นะครับ ก็ดูดูเหมือน เหมือนจะเป็นก้อน โลหะนะครับ เหมือนจะเป็นก้อนโลหะที่หนุนอยู่ ซ่อนอยู่ข้างใน นะครับ ก้อนโลหะมันหล่นลง ในพื้นเหรียญแล้วก็ปั๊มลงไปเลยก็เกิดหนุนอยู่แบบนี้นะครับ เกิด ไม่ใช่เหรียญแปลกนะครับ ไม่ใช่เหรียญแปลก แต่อาจจะเกิดจากการผลิตผิดพลาดนะครับ ถ้าเหรียญโดนถ้าเหรียญตอกก็จะว่าไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ <coughs> ถ้าตอกด้านหลัง ด้านหลังมันก็ต้อง เป็นหลุมลงไป แล้วก็มันนูนขึ้นอยู่ด้านหน้านะครับ ดังนั้น เหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญมนุษย์ทำขึ้นแน่นอน แล้วก็ไม่ใช่เหรียญโดนความร้อนแน่นอน เป็นเหรียญที่ผลิตผิดพลาด เหรียญผลิตผิดพลาดเนี่ยนะครับ นักสะสมเขาก็ชอบ นะครับ เขาจะเล่นหากัน นะครับสำหรับ เหรียญที่ผลิตผิดพลาด แต่ต้องเป็นเหรียญผลิตผิดพลาดจริงๆนะครับ เหรียญผลิตผิดพลาดหลายชนิด เขาก็อาจจะไม่เล่น เหรียญผิดเหรียญผลิตผิดพลาดหลายชนิดเขาก็อาจจะเล่น นะครับ อย่างเช่นเหรียญนี้เรา ดูแล้วเหมือนเหรียญผลิตผิดพลาด นะครับ เราก็ นำมาทำคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้แสดงความคิดเห็น ถ้าคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ เหรียญทั้งหมดนี้ไม่ได้มา ขาย นะครับ นำ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้รู้ เกี่ยวกับการคัดเหรียญพบเจอแบบไหนอย่างไรนะครับ เหรียญหนึ่งบาทจำนวน สี่พัน เจอ เท่านี้ก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันคลิปวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ